Business Solution โดยชัตพรโยเหลา
วันนี้นำผลสำรวจและก็การคาดการณ์เทรนด์การตลาดที่จะเกิดขึ้นในปี สองพัน ยี่สิบสี่ นะคะ ในหัวข้อ Marketing หกจุดศูนย์ and Trend สองพันยี่สิบสี่ Way Forward นะคะ โดยการสำรวจจากผู้บริหารระดับสูงด้านการตลาดทั่วประเทศเลยนะคะจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ท่านค่ะ แล้วก็มาสรุปวิเคราะห์กันว่า มีการฟันธงเทรนด์การตลาดพฤติกรรมผู้บริโภคปีหน้านั้นมีสี่คาถารอดไปอย่างไรต่อ เรามาค่อยๆย่อยข่าวกันเลยนะคะคุณฟังค่ะเรามีเวลาสักประมาณสิบนาทีตรงนี้ดิงก็จะพยายามทำหน้าที่นำเสนอข้อมูลให้คุณฟังนั้นได้เขาเรียกว่าอิ่มอาหารสมองกันก่อนเป็นแต้มต่อนะอ่ะงั้นเราไปเริ่มต้น ในมุมนะคะของทางดรสมชาติวิสิทธิ์ชัยชาญนะคะท่านอุปนายก ฝ่ายองค์ความรู้ด้านการตลาดสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอก ภัทรธนกุลนะคะอุปนายกฝ่ายกิจกรรมการตลาดการสื่อสารอย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็สมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนั้นบอกไว้แบบนี้ค่ะว่ามุมมองด้านเศรษฐกิจปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนักการตลาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีความเห็นว่าเศรษฐกิจปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเติบโตได้ยากนะคุณผู้ฟังโค้ดเลยนะว่ายากโดยมีมุมมองว่าจะเติบโตเพียงแค่ หนึ่งจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะคะมีสามปัจจัยที่จะกระทบกันตลาดไทยมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของสภาพเศรษฐกิจโลกนะคะส่วนที่สองก็คือลูกค้าเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรมที่ใช้โซเชียลมีเดียเยอะเนี่ยแหละค่ะและสามเทคโนโลยีดิจิทัลก็เป็นตัวแปรด้วยเช่นเดียวกันโจทย์ยากในปีหน้านะคะทั้งสองท่านบอกไว้ว่ามาจากสถานการณ์เศรษฐกิจโลกชะลอตัวภาวะสงครามสิ่งที่ส่งผลกระทบนักการตลาดกังวลก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ปรับขึ้นต่อเนื่องในปีนี้และยังมีแนวโน้มขยับขึ้นอีกในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะทำให้เกิดภาวะเงินฝืดได้นะฮะคุณผู้ฟังอันนี้ก็เรียกว่าก็ต้องฟังเหมือนกันนะเพราะว่าเรื่องของ ปัจจัยภายนอกโดยเฉพาะภาวะสงครามของตลาดโลกเนี่ยเราก็ control ไม่ได้ซะด้วยสิแล้วก็ปีหน้าเนี่ยมันก็น่าจะมีแทรกซ้อนอยู่ สองสาม พื้นที่ที่เขาเรียกว่าเป็น เอ่อเรียกว่าภูมิทัศน์ที่มีภาวะการเกิดสงครามด้วยนะคะอ่ะก็ว่ากันไปส่วนสามเทรนด์พฤติกรรมผู้บริโภคในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นนักการตลาดก็มองเทรนด์ผู้บริโภคที่จะให้ความสำคัญในปีหน้านะคะก็จะมีอยู่สามเรื่องสามเทรนด์เลยละค่ะแน่นอนว่า เดาไม่ผิดนะคุณผู้ฟังถ้าจะเดานะ ก็คือเรื่องของสุขภาพมาอันดับหนึ่งค่ะเรื่องของคุณภาพมาอันดับสองและท้ายที่สุดก็คือเรื่องของดิจิทัลนะคะโดยเทรนด์สุขภาพที่มาเป็นอันดับแรกเนี่ยสอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคทั่วโลกที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าทั่วโลกนั้นเขาบอกว่า ช่วงการเรียนรู้จากภาวะ เรียกว่า โควิดที่ได้รับผลกระทบกันทั่วโลกนั้นเขาบอกว่าคนที่แข็งแรงเท่านั้นที่จะมีชีวิตยืนยาวเพราะฉะนั้นตรงนี้เอง จึงทำให้ทั่วโลกเขาใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแต่ในบ้านเรานั้นมันยังมีปัจจัยอีกอันหนึ่งที่เข้ามาเสริมถ้าคุณฟังจำได้ว่าต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเราประกาศว่าประเทศไทยนั้นเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราต้องใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุแต่ทุกวันนี้ Gen Y เข้าถึงข้อมูลได้ด้วยเช่นเดียวกัน Plant Based จึงเติบโตและก็อยู่ในกลุ่มที่อาหารเพื่อสุขภาพนั้นเติบโตด้วยดังนั้นถ้าเราจะประมวลกันจริงๆแล้วเทรนด์ที่มาแรงนั้นก็คือเรื่องของสุขภาพเป็นปัจจัยสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการถ้าเรามองถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราต้องรีบไป ถามตั้งคำถามกับองค์กรท่านเลยนะคะว่า องค์กรท่านผลิตสินค้าขึ้นมาแล้ว เกี่ยวข้องกับการใส่ใจพฤติกรรมผู้บริโภคที่เขาเน้นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอย่างไร ถ้าอย่างไรท่านตอบได้เอาไปพัฒนาต่อดีว่า ท่าน มีโอกาสเติบโตแน่นอนนะคะอ่ะนั่นเพราะฉะนั้นนั่นก็คือสามเทรนด์พฤติกรรมผู้บริโภคในปีสองพันยี่สิบสี่นะคะทีนี้เราไปดู ในส่วนของการลงทุนคอนเทนต์เออเขาบอกอย่างนี้ค่ะว่าผลการสำรวจเมื่อนักการตลาดไม่มีแนวคิด ในการที่จะเพิ่มงบการตลาดจะเห็นการปรับเปลี่ยนกระบวนการท่า กระบวนท่าการทำงานแบบใหม่ๆที่เน้นการสร้างมูลค่าให้กับแบรนด์เพื่อให้เป็นตัวเลือกของลูกค้านะคะนั่นก็คือการลงทุนด้านคอนเทนต์อันดับแรกนะคะสามแพลตฟอร์มที่นักการตลาดให้ความสำคัญในการลงทุนในปีสองพันยี่สิบสี่นั่นก็คือหนึ่ง คอนเทนต์ สอง Commerce สาม Payment ไปดูกันในแต่ละส่วนนะคะคุณผู้ฟังค่ะ ในส่วนแรกเรื่องของคอนเทนต์นะคะ เป็นการโฟกัสที่คอนเทนต์ในปีหน้าต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสารกับลูกค้าที่ตรงกับความต้องการของแต่ละคนแบบถูกที่ถูกเวลาไม่ใช่แค่การซื้อสินค้าเท่านั้นนะคะเพื่อทำให้ลูกค้าอยู่กับแบรนด์อย่างต่อเนื่องขณะที่ช่องทางออนไลน์เป็นเรื่องปกติที่ต้องลงทุนส่วน Payment ก็เป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญในความสะดวกเพื่อไม่ให้ลูกค้าหลุดจากแพลตฟอร์มการซื้อในจังหวะการจ่ายเงินนะคุณผู้ฟังค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องเรียกว่าต้องไปดูนะฮะว่า ใน Payment ของคุณนั้นจะมีการยืนยันกี่ขั้นตอนแล้วก็จะมีการพ่วงในเรื่องของเอ่อเรียกว่าแพลตฟอร์มสถาบันการเงินกี่ที่เพราะฉะนั้นตรงนี้เจ้าของสินค้าต้องนึกถึงแต่ว่าย้อนกลับไป ตรงที่เราขอค้ดคำตรงคำว่าการโฟกัสที่คอนเทนต์ในปีหน้าเนี่ยต้องทำให้ลูกค้าอยู่กับแบรนด์โดยต้องให้องค์ความรู้ต้องให้คำอธิบายความในการที่เขาซื้อสินค้าแล้วเขาได้ประโยชน์อย่างไร คุ้มค่าอย่างไรว้าวอย่างไรสมัยก่อนต้องบอกว่าซื้อจ่ายตังค์ได้ของมาแต่ในอนาคตต้องบอกคุ้มค่าอย่างไร แล้วว้าวอย่างไรด้วย ดีกว่าแบรนด์อื่นอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องนำเสนอด้วยคอนเทนต์เพื่อให้ลูกค้านั้นรู้สึกมี loyalty ก็คือรู้สึกภักดีกับแบรนด์สินค้าที่เขาตัดสินใจซื้อนะคะเพราะฉะนั้นในเปอร์เซ็นต์ถ้าเราจะดูจริง ๆ แล้วเนี่ยนักการตลาดบอกด้วยเช่นเดียวกันว่า content platform เนี่ยเขาบอกว่าให้ความสำคัญนะคะอยู่ที่ สี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Commerce Platform นั้นอยู่ที่ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ Payment Platform นั้นอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็น่าสนใจค่ะคุณผู้ฟังครับเป็นทิศทางที่เราคงจะต้องไปดูนะคะว่าจะทำอย่างไรบ้าง ส่วนการสร้างประสบการณ์ลูกค้ามาอันดับแรก สาม อันดับเลยนะคะเขาบอกว่าการสร้างประสบการณ์ลูกค้า มี สาม ลำดับการให้ความสำคัญในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นมี สาม ตัวด้วยกัน สาม P เลยนะคุณผู้ฟัง ก็คือ people planet แล้วก็ profit เราไปดูแต่ละตัวกันค่ะ ในส่วนของปีหน้านักการตลาดยังให้ความสำคัญกับการสร้างประสบการณ์ผู้ให้บริโภค ประสบการณ์ของผู้บริโภคมาเป็นอันดับแรกนะคะ เช่นเดียวกับในส่วนของปีก่อน แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือการให้ความสำคัญกับคำว่า profit ก็คือกำไรต้องมากขึ้น อย่างที่บอกค่ะต้องมีความคุ้มค่านะคะเพราะฉะนั้นในปีหน้ามันจึงมี สามคำนะคะคือมี people planet แล้วก็ profit นะคะเทคโนโลยีที่ต้องใช้นะคะเทคโนโลยีที่ต้องมีในปี ยี่สิบสี่ เนี่ยมุมมองด้านการใช้เครื่องมือ Deep Tech นะคะกับการตลาดของไทยในปีหน้าเนี่ยนักการตลาดให้ความสำคัญก็คือมีเรื่องของ เอ ไอ อันดับแรกเลยนะคะ อันที่สองก็คือ ไอ โอ ที อันที่สามก็คือ Robotic การทำการตลาดยุคนี้นะคะ เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำความเข้าใจความเป็นมนุษย์ และการเข้าถึงผู้บริโภคได้มากขึ้น ก็คือพูดง่ายๆว่าต้องมีการวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภค จากการใช้บ่อยๆ ใช้ซ้ำ มีการเปลี่ยนแปลงรู้พฤติกรรม deep in ลงไปถึงพฤติกรรมผู้ตัดสินใจซื้อ ช่วงเวลาของการซื้อรสนิยมของผู้ซื้อทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นใน สาม ตัวก็คือ เอ ไอ ไอ โอ ที และ Robotic เนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆกับเรื่องของการวิเคราะห์พฤติกรรม แล้วก็การซื้อซ้ำเพราะฉะนั้นอันนี้เทคโนโลยีจำเป็นต้องมี ย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ฟังคะว่าผู้ประกอบการถ้าเกิดว่าท่านส่งสินค้าของท่านขายผ่านแพลตฟอร์ม สิ่งที่ท่านต้องนำข้อมูลกลับมาวิเคราะห์ต่อเนื่องก็คือ ในคู่ค้าที่เป็นแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ท่านเข้าไปสมัครเป็นคู่ค้าเนี่ยท่านต้องขอ request เลยนะว่า ขอข้อมูลการซื้อสินค้ามาเพื่อที่จะนำมาปรับปรุงสินค้าด้วย เพราะฉะนั้น SME บางรายเนี่ยมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปแต่มองข้ามไม่ได้ค่ะปีหน้า คุณต้องขอในฐานะที่คุณเป็นคู่ค้า คุณมีสิทธิ์ที่จะได้ข้อมูลในการการซื้อขายสินค้าบนแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือหัวใจสำคัญนะคะในการที่จะนำมาพัฒนาแล้วก็ต่อยอดกันไป มาสุดท้ายเลยค่ะ สรุป สาม เทรนด์การตลาดในปีหน้านะคะ เมื่อพูดถึงเทรนด์การตลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ ผลสำรวจนักการตลาดให้ความสำคัญกับ สาม เรื่องแรกก็คือข้อแรกเลยนะคะ Customer ข้อที่สองก็คือเรื่องของ Data ข้อที่สามสุดท้ายเลยก็คือ Sustainability นะคะ Sustainability เนี่ย เป็นการสร้างความสำเร็จทางการตลาดในอนาคตทั้งสามข้อนี้มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันพูดง่ายๆว่าเป็นลูกโซ่เป็นห่วงโซ่ในการที่จะเชื่อมต่อทำให้เกิด loyalty แล้วก็การซื้อซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญกับผู้บริโภคเทคโนโลยีควบคู่กับการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า partner คู่ค้าสังคมและสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่ต้องเชื่อมต่อกันทั้งหมดเพราะนั้น mindset ของผู้ประกอบการ SME จำเป็นต้องมีสิ่งเหล่านี้ที่พูดถึง mindset เพราะว่า ไม่ว่าท่านจะใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่ในการที่จะพัฒนาถ้า mindset ของท่านไม่ได้เชื่อมต่อสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถือว่า องค์รวมในการที่จะทำให้เกิด มูลค่าเพิ่มกับลูกค้าที่เขาซื้อสินค้าตัดสินใจซื้อแล้วเนี่ยเขาจะว้าวเนี่ยมันจะน้อยลงทันทีท่านจะแข่งขันในเวทีการค้าไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเรียนย้ำนะสรุปรวมนะฮะสามเทรนด์การตลาดในปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ย เมื่อพูดถึงเทรนด์การตลาดเนี่ยผลสำรวจด้านการตลาดให้ความสำคัญสามเรื่องแรกเลยสามเรื่องคือ Customer Data Sustainability นะคะซึ่งการสร้างความสำเร็จทางการตลาดในอนาคตต้องให้ความสำคัญกับผู้บริโภคเทคโนโลยีควบคู่กับการสร้างความสำคัญกับลูกค้า partner คู่ค้าสังคมและสิ่งแวดล้อมมุมมองที่เป็นอุปสรรคตลาดในปีหน้าผลสำรวจในการตลาดก็มองสามเรื่องแรกเนี่ยก็คือ เรื่องของ war นะคะก็คือเรื่องของสงครามนะคะสองก็คือเรื่องของ economy สามเรื่อง cost สามเรื่องที่เป็นอุปสรรคเมื่อกี้เรามองถึงเรื่องของเทรนด์ที่มีโอกาสเติบโตตอนนี้อุปสรรคก็มีสามเรื่องด้วยเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของสงครามนี่แหละค่ะเรื่องของ economy ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะแล้วก็สามเรื่องคือ cost ต้นทุนซึ่งจะเห็นได้ว่าสิ่งที่นักการตลาดกังวลเป็นอันดับแรกก็คือสถานการณ์สงครามในต่างประเทศเป็นสิ่งที่ควบคุมและคาดการไม่ได้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ยังมีอีกสองปัจจัยที่มันเป็นเวทีสงครามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ฟังอันเนี้ย จำเป็นต้องติดตามเลยนะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลฮามาสหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้คือปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้และไม่รู้ว่าจะจบลงเมื่อไหร่แล้วมันส่งผลกระทบกับเรื่องของไม่ว่าจะโลจิสติกคำสั่งซื้อ การที่เราจะมีคู่ค้าในต่างประเทศเหล่านี้คือ มีปัญหาทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น ต้องบอกว่า เป็นมุมมองที่เป็นอุปสรรคการตลาดในปีหน้าแน่นอนนะคะก็ ให้คุณผู้ฟังนึกถึงแล้วผู้ประกอบการ SME ที่ฟังรายการท่านต้องไปปรับ mindset นะคะเห็นโอกาสแล้วก็เห็นอุปสรรคละ เป็นความท้าทายที่มันอาจจะปิดกั้นบางส่วนถ้าท่านก้าวข้ามไม่ได้แต่ก็ขอให้เป็นมองว่าเป็นความท้าทายนะเพราะฉะนั้น สี่คำคาถารอดในปี สองพันยี่สิบสี่ ดิฉันย้ำเลยนะฮะสี่คำคาถารอดในปี สองพันยี่สิบสี่ สมาคมการตลาดให้คาถาคำให้คาถาการทำธุรกิจในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นคาถารอดนะคุณผู้ฟังเขาบอกว่าทิ้ง ทิ้งอะไรก็คือทิ้งความเชื่อเดิมๆทำการตลาดแบบฉีกกรอบนะคะ ทำหมายถึงใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีใหม่ๆ ทีมหมายถึงให้ความสำคัญกับการทำงานเป็นทีมทั้งคนในองค์กร partner คู่ค้าเพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆการทำงานเป็นทีมจะทำให้มีมุมมองหลากหลายและทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำหมายถึงสร้างคุณค่าอย่างยั่งยืนให้กับธุรกิจมีสี่คำนะคุณผู้ฟังสี่คำคาถารอดในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือทิ้งทำทีมทำนะฮะทิ้งทำทีมทำนี้อธิบายความไปแล้วนะเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายนะฮะ สมาคมการตลาดบอกว่าสรุปเทรนด์การตลาดปี สองพันยี่สิบสี่ คือ The New Marketing Words นะคะ The New Marketing Words ก็คือการผสมผสานอย่างลงตัวของสามคำคือ Meta โอกาสทางเทคโนโลยี ไมตรีให้ความสำคัญกับการดูแลผู้บริโภค Partner Team และ Meeting นะคะหรือว่ามีตังนะคะเขาบอกว่ามีตังเนี่ยเป็นการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นการตลาดสมาคมการตลาดเขาสรุปมาให้แล้วเรียบร้อยนะคุณฟังนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่หยิบมาฝากกันนะคะเห็นอุปสรรคเห็นโอกาสการแก้ปัญหาและท้ายที่สุดเขาให้คาถาด้วยเช่นเดียวกันจากงาน SME Symposium ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมค่ะในหัวข้อเทรนด์ทางออก SME ไทยก้าวต่อไปอย่างยั่งยืนโลกใหม่ใบสีเขียวนะคะซึ่งซิมโพเซียมการจัดงานครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเผยแพร่ข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจให้กับผู้ประกอบการ SME นะคะให้ได้รับทราบถึงทิศทางเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าล่ะค่ะรวมถึงแนวทางการปรับตัวและพัฒนาธุรกิจให้สอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจสีเขียวนะคะซึ่งในงานดังกล่าวเนี่ยนะคะ SME Symposium เนี่ยก็จะมี หัวข้อต่างๆที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็รวมถึงสรุปธุรกิจ SME ดาวรุ่งดาวร่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแนวโน้มธุรกิจ SME ที่เติบโตอย่างยั่งยืนและท้ายที่สุดก็คือเป็นแนะทางออก SME เพื่อโลกสีเขียวนะคะก็เรียกว่า เป็นเนื้อหาที่เข้มข้นเพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นได้ติดตามกันแล้วก็สามารถที่จะไปดูว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราจะปรับตัวในปีหน้าอะไรบ้างคือที่เราจะเกาะกระแสไปกับเทรนด์ของธุรกิจ SME ที่อยู่ในกลุ่มของดาวรุ่งด้วยอันนี้น่าสนใจค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนเราจะไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะที่ฉันอยากจะให้คุณผู้ฟังนั้นไปฟังเสียงสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมทางดรวีรพงษ์มาลัยค่ะท่านก็มาย่อยให้พวกเราได้ฟังกันแล้วเดี๋ยวคุณผู้ฟังที่ฟังนะคะถ้า เตรียมกระดาษปากกาเตรียมจดเลยนะคะหลังจากที่ท่านพูดเสร็จปั๊บดิฉันจะมาย้ำในข้อมูลเพิ่มเติมว่าดาวรุ่งแล้วก็ธุรกิจที่ต้องพึงระวังนะคะหรือจะเรียกว่าเป็นดาวรุ่งแหมแต่ว่าเดี๋ยวฟังแล้วจะเสียอกเสียใจเนี่ยเอาเป็นว่าต้องเฝ้าระวังแล้วกันนะคะเป็นธุรกิจที่ต้องเฝ้าระวังมีอะไรบ้างเตรียมกระดาษปากกามาจดกันแล้วกันนะคะสักครู่หนึ่งแต่ตอนนี้ไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมดรวีรพงษ์มาลัยกันเลยค่ะ
นี้เรามี SME ประมาณสัก สามจุดสอง ล้านรายนะครับ แล้วก็ตัวเลข ที่เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ย จี ดี พี ตอนนี้สัดส่วนสัก สามสิบห้าจุดสอง นะครับ ก็เติบโตจากปีก่อนพอสมควรนะครับ แล้วก็ เทรนด์เองถ้าจากข้อมูลเชิงพยากรณ์เนี่ยเรามองว่าในปีหน้าเองเนี่ย SME น่าจะโตอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมนะครับ ภาพที่โตมากที่สุดก็คือภาคบริการนะครับ อันนี้น่าจะโตประมาณ เจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคอื่นอาจจะอยู่สัก สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ก็ลดหลั่นลงไปแต่ว่าภาพรวมเฉลี่ยสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นั้นตัวที่เราทำข้อมูลมาเนี่ยวันนี้ก็คือเพื่อให้แชร์ให้ผู้ประกอบการได้เห็นว่าในช่วงปีที่ผ่านมาถึงปีนี้นะครับมี sector ไหนบ้างที่มันเติบโตและ sector ไหนที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ตัวที่เติบโตจริงๆก็คือจะมี อยู่ประมาณสักแบ่งเป็นภาคผลิตกับภาคบริการนะครับ ตัวบริการเองที่โตหนักหน่อยก็คือเรื่องของตู้หยอดเหรียญนะครับเป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับอันนั้นโตพันกว่าเปอร์เซ็นต์พันเก้าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ sector ที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการด้านอื่นๆอย่างเช่นร้านโชห่วยหรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับคราวนี้ในส่วนของภาค ที่ต้องเฝ้าระวังนะครับในช่วงปีนี้และต่อเนื่องเนี่ยก็จะมีที่ยังเป็นเหมือนปีที่แล้วเลยก็คือเรื่องธุรกิจหอพัก ห้องพักนะครับ ซึ่งตัว ช่วงโควิดเองเนี่ยตัวนิสิตนักศึกษาที่เคย ต้องมาเช่าหออยู่ต่างๆเนี่ยวันนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาพูดง่ายๆก็เรียนออนไลน์แล้วก็มันก็ยังไม่ได้เติบโตดีขึ้นนะครับก็ยังติดลบต่อเนื่องนะครับดังนั้นธุรกิจตอนนี้เป็นธุรกิจที่ถ้าจะลงทุนต้องต้องเฝ้าระวังและระวังตัวนะครับ ส่วนธุรกิจที่อาจจะแตกต่างจากปีก่อนเพราะปีก่อนเนี่ยเป็นเป็นธุรกิจดาวรุ่งแต่ปีนี้ก็ อาจจะต้องเป็นเฝ้าระวังเพราะมีการเติบโตที่ติดลบลงนะครับอย่างธุรกิจพวกสายมูหน่อยพวกโหราศาสตร์ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ การขายเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละอันเนี่ยก็ก็มีหน้าตาที่แตกต่างกันไปแต่ผมพยายามบอกผู้ประกอบการทุกครั้งว่าข้อมูลที่ได้เนี่ยเป็นข้อมูลเชิงสถิติการพยากรณ์อดีตและมองอนาคตแต่ว่า สิ่งที่อาจจะต้องให้พวกเรา เตรียมตัวแล้วก็ทำความเข้าใจคือว่า จริงๆสถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้ทุกคนน่าจะต้องเรียนรู้ว่าไอ้สิ่งที่เป็นการพยากรณ์นะครับหรือการใช้ข้อมูลสถิติในการมองข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะไม่แน่เสมอไป นะเพราะว่าเวลาสถานการณ์มันเกิดขึ้นนะครับมันตัวแปรมันสำคัญมากพอโควิดเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณมองว่าเป็นบวกอ่ะมันก็ไม่เหลือวันนี้เราจะรู้ได้ไงว่าจะไม่มีไข้หวัด สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า หรือจะเป็นอย่างอื่นนะครับสถานการณ์สงครามที่คนมองว่าอาจจะไม่มีวันนี้ก็มีก็กระทบบาง sector นะครับซึ่งข้างหน้าเนี่ยทุกอย่างมันไม่แน่นอนนั้นส่วนตัวสำคัญที่อยากจะฝากผู้ประกอบการก็คือว่าการมองเรื่องโอกาส ให้เป็นนะครับใช้ข้อมูลแล้วก็บางท่านต้องใช้ประสบการณ์ นะครับในการวิเคราะห์นะครับเหมือนที่ผมอาจจะเปรียบเปรยเมื่อกี้ในเวทีแล้วก็คุยหลายครั้งก็คือว่า ข้อมูลเดียวกันนะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะมองเห็นธุรกิจไม่เหมือนกันสมมติเราบอกว่าวันนี้ธุรกิจร้านอาหารโตธุรกิจโรงแรมโตทุกคนก็แห่ไปทำร้านอาหารทำโรงแรมแต่ความเป็นจริงถ้าธุรกิจร้านอาหารโตคุณทำจานชามช้อนส้อมก็ได้ที่รองจาน ทุกคนทุกคนโตมาผมก็ขายของอยู่ในนั้นโรงแรมบอกว่าโรงแรมโตเติบโตดีก็ไม่จำเป็นต้องทำโรงแรมคุณทำผ้าปูเตียงปลอกหมอน
Supply chain เป็น supply chain ไป
มันก็เป็น supply chain ไปครับเพราะฉะนั้นวิธีการมองไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขกับพยากรณ์ที่เห็นมันมี tier หนึ่ง tier สอง tier สามนะครับสำคัญที่สุดคือตัวผู้ประกอบการเองต้องมองโอกาสเป็นคิดได้มากกว่าคนอื่น นะครับแล้วก็วิเคราะห์ศักยภาพกับความพร้อมของตัวเองนะครับก็จริงๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับคนที่เป็นผู้ประกอบการผมเชื่อว่าทุกคนมีจิตวิญญาณการประกอบการข้อมูลเป็นเพียงภาพประกอบเหมือนที่เราพูดถึงว่าเวลาจะเดินทางไปต่างจังหวัดเรามีแผนที่จะไปเชียงใหม่ไปต่างๆแต่เวลาเราเผชิญเดินทางไปจริงอ่ะ มันรู้แค่ทิศนะครับแต่ว่าสิ่งที่เจอระหว่างทางมันอาจจะไม่เหมือนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจผู้ประกอบการทุกท่านก็ใช้ข้อมูลที่มีอยู่แล้วก็ใช้ประสบการณ์ท่านวิเคราะห์ในการที่จะอยู่ ในตลาดต่อไปนะครับ
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสสวเตรียมที่จะสนับสนุนหรือส่งเสริม SME อย่างไรบ้างคะ
จริงๆถ้าเอาเบื้องต้นง่ายๆก่อนถ้าท่านเป็น SME เนี่ยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสสวก่อนนะ SME Connect Android iOS นะครับในนั้นก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องและจำเป็นแต่ว่าตัวนี้ตัวหลักๆที่เราเตรียมไว้สำหรับสนับสนุน SME นะครับมีตั้งแต่เรื่องขององค์ความรู้เงินอุดหนุนแล้วก็ตัวมาตรการนะครับตัวเรื่ององค์ความรู้เนี่ยเรามีระบบที่ปรึกษา ออนไลน์ SME Coach นะครับท่านท่านเข้า Connect เมื่อสักครู่เนี่ยก็จะมีปุ่มกดเข้าไปที่โค้ช มีที่ปรึกษาทั้งการเงินการตลาดนะครับตรงไหนที่ ท่านมีข้อสงสัยก็ใช้ที่ปรึกษาให้คำแนะนำนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเรียนรู้ดูในนั้นนะครับก็ช่วงนี้อันเนี้ยจะใช้ประโยชน์ได้ดีมากช่วงโควิดนะครับ ส่วนอีกอันเป็นเรื่องขององค์ความรู้นะครับซึ่งตัว SME เองสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับก็เป็นเรียกว่า Academy สามหกห้า เป็นหลักสูตรในการเรียนรู้อบรมการค้าแบบออนไลน์นะครับนั้นโค้ชก็เป็นที่ปรึกษา Academy สามหกห้า เป็นความรู้สามารถเรียนรู้ได้อันนี้เป็นเรื่องขององค์ความรู้ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับส่วนตัวที่จะเป็นอุดหนุนเนี่ยเรามีเรื่องมาตรการ SME ปังตังได้คืนนะครับอันนี้เราช่วย SME รายละ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทนะครับในการพัฒนามาตรฐานสินค้าเรื่องของการออกสู่ตลาดต่างประเทศนะครับเป็นแบบ co-payment นะครับร่วมจ่ายนะครับก็คือช่วยตั้งแต่ร้อยละห้าสิบถึงร้อยละแปดสิบนะครับก็ตามไซส์นะครับถ้าเป็นไซส์เล็กเราก็ช่วยเยอะ แต่ไซส์เล็กเราก็ช่วยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านต้องไปออกงานสมมติ หนึ่งหมื่น บาทท่านจ่ายอีก สองพัน หรือท่านต้องทำฉลากสินค้าฉลากโภชนาการ หนึ่งหมื่น บาทเราก็ช่วยท่านแปดสิบก็ท่านจ่ายอีก สองพัน นะครับอันนี้ก็ไปดูในรายละเอียดได้เรียกว่ามาตรการ SME ปังตังได้คืนนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของมาตรการที่เป็นแต้มต่อ SME นะครับในการจัดซื้อจ้างภาครัฐนะครับที่สามารถ เข้าไปแข่ง e-bidding ได้แต้มต่อร้อยละสิบพูดง่ายๆก็ถ้าคนอื่นรายใหญ่เข้ามาแข่งเนี่ยนะประกวดราคากันเนี่ยเราเสนอราคาสูงกว่าเนี่ยไม่เกินร้อยละสิบเนี่ยเราก็จะชนะถ้าเราเป็น SME นะครับแต่ข้อสำคัญทั้งหมดต้องมาขึ้นทะเบียนอยู่ในระบบการให้บริการก่อนนะครับก็มีบริการหลากหลายครับโหลด SME Connect ศึกษาข้อมูลในนั้นดูถ้าไม่สะดวกเรื่องแอปพลิเคชันในจังหวัดก็มี โอ เอส ศูนย์บริการครบวงจรอยู่ทุกจังหวัดนะครับก็ติดต่อได้ที่ศาลากลางครับผม
ค่ะคุณผู้ฟังคะหลังจากที่ได้ฟังท่านดรวีรพงศ์พูดถึงเรื่องของธุรกิจพูดถึงแนวโน้มเทรนด์ธุรกิจไปแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะคะที่นำเนื้อหามาตอกย้ำกันอีกนิดหนึ่งเผื่อว่าบางท่านนะคะอาจจะ จดไม่ทันนะคะเผื่อว่าอันนี้จะเป็นประเด็นที่เราจะได้นำไปสังเคราะห์แล้วก็ไปพัฒนาต่อนะคะสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่อาจจะอยู่ในกลุ่มที่เอ่อเรียกว่ามีโอกาสที่จะเป็นดาวรุ่งและอาจจะต้องหรืออาจจะอยู่ในกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังนะคะจะอะไรก็แล้วแต่ดินว่าทุกอย่างมันคือความท้าทายเพราะว่ามันยังมีปัจจัยภายนอกที่อาจจะสอดแทรกเข้ามาในระหว่างทางและเราเองก็จะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์กันไปอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อค่ะแต่ว่าเราต้องเข้าถึงข้อมูลก่อนคนที่เข้าถึงข้อมูลก่อนก็จะมีโอกาสมากกว่านะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เองนั้นการพัฒนาศักยภาพและก็การเตรียมรับมือความหลากหลายนะคะก็จะมีตั้งแต่เทคโนโลยีดิจิทัลที่มีบทบาทกับการทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้นการทำธุรกิจโดยคำนึงถึงความยั่งยืนหรือว่าธุรกิจสีเขียวซึ่งเป็นเทรนด์สำคัญที่ผู้ค้ารายใหญ่ของโลกใช้กีดกันทางการค้านะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยสำหรับผู้ประกอบการ SME ถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในกลุ่มของอาหารแปรรูปอันนี้ท่านต้อง สร้างภูมิคุ้มกันของธุรกิจด้วยต้องหา keyword หรือสามารถที่จะต้องให้มีการตรวจสอบย้อนกลับได้ด้วยนะคะว่าธุรกิจของท่านนั้น green อย่างไรบ้างซึ่งตรงนี้แหละค่ะนอกเหนือจากเราทำดีแล้วเรายังต้องมีหน่วยงานเข้าไปรับรองเพื่อที่จะเอาไป declare หรือว่าเอาไปชี้แจงกับผู้ค้าของเราว่าเราได้มีส่วนร่วมในการที่จะสร้างสังคมสีเขียวให้เป็นสังคมที่เอ่อเรียกว่า ดูแล โลกใบนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือหัวใจสำคัญนอกจากนั้นเองการนำซอฟต์พาวเวอร์มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและก็บริการก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ทางสสวเองก็ได้นำมาเป็นการกำหนดแนวทางหลักของการส่งเสริมผู้ประกอบการภายใต้แผนปฏิบัติการส่งเสริม SME ที่จะเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาศักยภาพแล้วก็ช่วยเหลือให้ผู้ประกอบการ SME นั้นอยู่รอดเติบโตและเป็นกำลังสำคัญของเศรษฐกิจด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะที่ทางสสวเองก็คาดการไว้นะคะว่า จี ดี พี SME เนี่ยน่าจะเติบโตในปีหน้านะคะคุณผู้ฟังค่ะ น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องถือว่าไปได้ดีนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามทีเราก็นิ่งนอนใจไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วค่ะว่า ในปีหกเจ็ดนั้นมันยังมีปัจจัยภายนอกที่อาจจะเป็นภาวะเสี่ยงในหลายๆด้านแต่ว่าเอาละสสวเองก็คาดการณ์ว่าแนวโน้มการเติบโต จี ดี พี ของ SME นั้นอยู่ระหว่าง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากแนวโน้มการท่องเที่ยวแล้วก็การส่งออกด้วยนะคะรวมทั้งเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังมีเรื่องที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การสู้รบแล้วก็ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคต่างๆซึ่งในปีหน้านั้นก็จะมีเอ่อเรียกว่ามีหลายเวทีที่เป็นคู่ขัดแย้งในเวทีโลกแต่ว่าจะส่งผลกระทบมาบ้านเราหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องคอยติดตามเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่อย่างมีสติแล้วก็ต้องรอบคอบในการที่เราอาจจะต้องมีแผนสำรองเอาไว้นะคุณผู้ฟังนะก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะอันนี้สำคัญมากๆซึ่งตรงนี้เองนะคะทางสสวเองก็พยายามที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการ SME เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังต้องคอยติดตามนะคะว่าถ้าสนใจนะคะในการที่จะขอรับการสนับสนุนซึ่งเร็วๆนี้ในปีหน้านี้ว่าน่าจะมีข่าวดีนะคะก็คือจะมีเรื่องของกองทุนช่วยเหลือทาง SME เพราะฉะนั้นต้องติดตามข่าวทีนี้ติดตามช่องไหนได้บ้างคุณผู้ฟังอย่างนี้เลยค่ะ เอ่อสิ่งที่สำคัญนะคะทางสสวเองบอกว่าเตรียมการสนับสนุนทั้งด้านความรู้กับ SME Academy การลดค่าใช้จ่ายในการจัดทำมาตรฐานการตรวจประเมินเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของผู้ประกอบการอย่างเช่นผ่านบริการ บี ดี เอส นะคะหรือ SME ปังตังได้คืนนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังบอกเอ๊ะตอนนี้จะมีเรื่องมาตรการเอ่อเงินสนับสนุนจากกองทุนมาช่วยเหลือ SME หรือเปล่าตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างที่จะคลอดตัวเลขมาว่าจะมีการช่วยเหลือสักประมาณเท่าไหร่อันนี้เราต้องติดตามกันก็ต้องสามารถที่จะเข้าไปเช็ครายละเอียดได้เป็นระยะเลยนะคุณผู้ฟังค่ะที่ call center หนึ่งสามศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งสามศูนย์หนึ่งของทางสสวหรือจะเข้าไปที่ SME Connect ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็จะเข้าถึงข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะใช้บริการของทางสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมได้อย่างลื่นไหลนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพทั้งในเชิงองค์ความรู้แล้วก็ในเรื่องของการตลาดในด้านต่างๆนะคะอ่ะงั้นก็ฝากเอาไว้ตามนี้แล้วกันและนี่ก็คือเรื่องราวของทาง SME ที่หยิบมาฝากกันค่ะ
Business Solution โดยชัตพรโยเหลา